โอเค สวัสดีครับม.6 นะครับ เราจะมาพูดการอินทิเกรตกันต่อให้จบ นะ จริงแล้วเนื้อหาครูพูดจบไปแล้ว แต่ ยังทำตัวอย่างไม่เยอะ ก็จะทวนตัวอย่างอีกสัก 2-3 ข้อแล้วกันนะครับ คำว่าอินทิเกรตจริงๆแล้วใช้เพื่อการหาพอทพื้นที่ปิดล้อม นะ แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ทำต่างกัน เราเรียกว่าอินทิเกรตเป็นเครื่องมือหนึ่งในการหาพื้นที่ ซึ่งหาพื้นที่ได้ต้องวาดรูปให้เป็นก่อน โอเคไหม อ่ะ ตัวอย่าง อย่างเช่นโจทย์หาอินทิเกรต ตัวอย่างเช่น ครั้งก่อนเราทำไว้อย่างนี้ จงหาค่าอินทิเกรตของอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ถ้าอินทิเกรตอย่างนี้ปกติเลยหนูก็ อันนี้เรียกว่าอินทิเกรตแผ่นเขตนะครับอินทิเกรตแผ่นเขต ก็หาอินทิเกรตทั่วไปจาก6กลายเป็นอะไร 6x บวกด้วย x กำลัง2ส่วน2ด้วยนะกำลังบวกขึ้น1แล้วก็หารออกใช่ไหมครับ ลบด้วย
x กำลังสามส่วนสาม
x กำลัง3ส่วน3ธรรมดาถ้าอินทิเกรตทั่วไปจะมีบวก c ถูกต้องป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจำกัดเขต หนูไม่ต้องมีบวก c แต่เราจะใส่เป็นช่วง ตั้งแต่ลบ1ไปถึง c แล้วก็แทนค่าไป2อันด้วยกันคือ f 4ลบด้วย f ลบ1ใช่ไหมครับ จะได้มากลายเป็น6คูณ4บวก4กำลัง2ส่วน2ลบ4กำลัง3ส่วน3ทั้งหมด ลบด้วย6คูณลบ1บวกลบ1กำลัง2ส่วน2ลบด้วยลบ1กำลัง3ส่วน3โอเคนะ ก้อนแรก6 4 24 4กำลัง2 16หาร2เหลือ8 4กำลัง3 64ส่วน3 <coughs> ลบ6ลบลบเป็นบวก6ลบกำลัง2เป็นบวกออกมาเป็นบวก1ส่วน2และสุดท้ายลบกำลัง3เป็นลบลบลบเป็นบวกออกมาเป็นบวก1ส่วน3ถูกไหม ไม่ถูกค่ะ อย่าลืมด้านหน้าวงเล็บเป็นลบอ่ะหนูต้องกระจายเข้าไปด้วย3ตัวเลยใช่ไหมครับอันนี้ลบลบเป็นบวกถูกต้องอันนี้ต้องมีค่าเป็นลบ1ส่วน2นะระวังตรงนี้ข้อผิดเครื่องหมายนะรถทองเล็บออกปุ๊บอ่ะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายข้างในด้วยนะครับไม่ใช่เปลี่ยนตัวหน้าตัวเดียว โอเคไหมครับ ใหม่นะเมื่อกี้ลบกำลัง2เป็นบวกและบวกเจอลบเป็นลบถูกต้องอันนี้ลบคูณลบเป็นบวกเหมือนกันเจอลบด้านนอกก็เป็นลบอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นสุดท้ายออกมากลายเป็น เอาเลขก่อน3ตัวนี้24บวก6 30 38ลบ64ส่วน3ลบ1ส่วน3กลายเป็นลบ65ส่วน3กับลบ1ส่วน2ทำส่วนเท่ากัน หาคอรนอ6 65 2 130แล้วก็3 1 3 38ลบ133ส่วน6ทำไปเสร็จครับ6อะไร6 2 12 6 2 12เป็น22เศษ1ส่วน6 38ลบ22เศษ1ส่วน6ออกมาเหลือเท่ากับ15เศษ5ส่วน6นะครับ โอเคนะการลบแบบเศษส่วนอย่างนี้ไปแล้วนะไม่ต้องทำแบบเด็กประถมแล้วนะ เด็กม.ต้นไม่ต้องทำนะทำเป็นเศษเกินค่ะครูแล้วก็เอา6ไปคูณเลขเยอะเลยทีเนี้ย นึกออกป่ะทำเป็นไหม
ผม
ไม่เจอ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรา integrate ทั่วไปเนี่ยเราจะได้ เท่ากับ15เศษ5ส่วน6แต่นี่ไม่ใช่พื้นที่ถูกต้องนะ มันแตกต่างของพื้นที่เฉยนะครั้งที่บอกไว้ว่าถ้าการหาพื้นที่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับแกนด้วย นะครับมันจะเกี่ยวว่าเนี่ยถ้าหนู integrate ตั้งแต่ลบ1ไปถึง4ปึ๊บลบ1ไปถึง4หนูต้องมาดูต่อว่าเฮ้ยมันอยู่ข้างบนหรือมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับไอ้15ส่วน6 15เศษ5ส่วน6มันคือเอาบวกลบเรียบร้อยเลยหักล้างมาเลยเหลือแค่นี้แต่ความจริงต้องมากกว่านั้นถูกไหมฉะนั้นทำยังไงนะ จำได้ไหม ถ้าสมมุติว่าข้อนี้คือข้อที่ 60.6 นะครับโจทย์สั่งหาพื้นที่ล้อม โค้งเนี่ยทำไง
หาจุด ที่ x เป็นศูนย์ หาจุดแบ่งอ่ะ
จุดตัด
แต่
y เป็น0ลูกไม่ใช่ x เป็น 0ใช่ครับคือ
อ๋อ y เป็นศูนย์
<coughs> จุดตัดกราฟอะตรงเนี้ยพวกนี้มันตัดตรงไหนใช่ไหมตรงเนี้ยพวกเนี้ยเราเรียกว่าจุดที่ y เป็น0ถูกไหมครับไม่ใช่ x เป็น0เนอะเพราะฉะนั้นถ้าจะวาดรูปเป๊ะๆเลยต้อง4ขั้นตอนนะ1 2 4แต่ถ้าไม่อยากวาดรูปเป๊ะวาดรูปแบบคร่าวๆเราใช้แค่ขั้นตอนเดียวขั้นตอนที่4เลยคือบอกว่า ให้ y เป็น0เราหาจุดตัดแกน x นะครับจุดตัดแกน x ดูว่ากราฟมันตัดแกน x ที่ไหนบ้างก็แทนค่า y เป็น0ไปเป็น6บวก x ลบ x กำลัง2ย้ายข้างมาหรือเอาลบคูณตลอดเท่านี้หาจุดตัดได้ x ลบ3 x บวก2เท่ากับ0ใช่ไหมครับแปลว่า x มีค่าเท่ากับ3และลบ2อ๋องั้นดูแลหน้าตากราฟคร่าวๆเนี่ยมี2จุดตัดคืออยู่ที่ลบ2กับที่3แต่กราฟเราหาที่ไหนที่ลบ1กับ4อย่างนี้ใช่ไหมแปลว่ากราฟหนูจะมีช่วงตัดสมมตินะครูบอกว่าครูมั่วคร่าวๆรูปกราฟมาตัดอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่ามี2ช่วงด้วยกันคือช่วงที่น้อยกว่าและก็มากกว่าจริงไหมครับแต่ครูชัวร์รูปกราฟเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ชัวร์อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เนอะอาจจะเป็นลักษณะตัดที่2ลบ2 3อย่างนี้ใช่ไหมครับ งั้นเราก็ลอง integrate ดูก่อนเนอะเรารู้ว่างั้นหนูแบ่งช่วงการที่เราจะรู้แค่จุดตัดแกน x ปุ๊บหนูก็รู้ว่าหนูแบ่งช่วงอะไรระหว่างลบ1ไปจนถึง3ถูกไหมครับ integrate ลบ1ถึง3ถึง4นะต่อมาก็บวกด้วย integrate 3ถึง4แล้วก็แยกคิดทีละอันว่าอันนี้เป็นบวกหรือลบ ถ้านี่ออกมาแล้วเป็นบวกแปลว่าเนี่ยพื้นที่ต้องมันอยู่เหนือแกน x อยู่แล้วแล้วก็3ถึง4ก็ต้องมีค่าเป็นลบใช่ไหมครับอยู่ใต้แกน x ถูกไหมครับ โอเคนะการ integrate เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะแบ่งช่วง integrate เป็น2ช่วงด้วยกัน <coughs> เขียนโจทย์ f(x) เท่ากับ6บวก x ลบ x กำลัง2จุดตรงไหน b
ครับ
จดตรงไหนอยู่ครับ
จด จดเสร็จหมดแล้วครับ
ครับคุณจะเปลี่ยนหน้าแล้วครับจดเร็วๆครับ
หมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้วนะครับ
กำลังจะจดอันนี้
โอเคครับผม จากนะครับถ้าหาพอทอ ใต้กราฟ กับแกน x ตั้งแต่ลบ1ถึง4ครูบอกว่าครูจับเท่ากับ0ปั๊บ x ลบ3 x บวก2 x เท่ากับ3และลบ2จุดตัด บนแกน x หนูจะได้มาอินทิเกรตช่วงแรกคือลบ1ถึง3บวกกับ
3 4
3ถึง 4ลบ2ไม่เกี่ยวข้องนะลบ2อยู่นอกเกณฑ์ที่เราหาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอินทิเกรตอันแรกกลายเป็น ลบ x กำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2ส่วน2บวก 6x ตั้งแต่ลบ1ถึง3คุณชอบเขียนจากดีกรีมากกว่าขึ้นก่อนเนอะก็เอาตัวแรกสุดเป็นลบ x กำลัง2เนอะอินทิเกรตมาเป็นลบ x กำลัง3ส่วน3ทันไหมครับ โอเคแล้วก็แทนค่า3กับลบ1 3 3 9 3 27หาร3เหลือลบ9ขออนุญาตแทนใจนะ9 2 9 3 9 9ส่วน2แล้วก็6 3 18ลบด้วยลบ1เนี่ยคือลบ1กำลัง3เป็นลบลบเป็นบวกเป็น1ส่วน3ลบด้วย กำลัง2เป็นบวก1ส่วน2แล้วก็ลบ6 18ลบ9เหลือ9 9บวก9ส่วน2ลบลบ6เป็นบวก6ลบ1ส่วน3ลบ1ส่วน2 6 9รวมกันเป็น15 9ส่วน2ลบ1ส่วน2เหลือ8ส่วน2หรือ4แล้วก็ตามด้วยลบ1ส่วน3ใช่ไหมครับออกมากลายเป็น19ลบ1ส่วน3หรือ18เศษ2ส่วน3เนี่ยการที่เป็นบวกอยู่แล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วพื้นที่ข้อนี้หน้าตาจุดตัดลบ2กับ3แสดงว่าช่วงนี้ต้องอยู่ข้างบน ครับโอเคไหมตั้งแต่อินทิเกรตลบ1ถึง3ได้เป็นบวกครับต่อมา3ถึง4ที่ถูกต้องนะต้องมีค่าเป็นลบโอเค เราก็ทำต่อตรงนี้ครับค่าอินทิเกรตมาเหมือนเดิมได้มาเป็นลบ เขียนสูงหน่อยก็ได้ ลบ x กำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2ส่วน2บวก 6x อินทิเกรตตั้งแต่3ไปถึง4 4กำลัง3 64 4กำลัง2 16ส่วน2 4 6 24ลบด้วย3 3ลบ
9บวก 9
9 บวก9ส่วน2บวก18โอเค ออกมากลายเป็น32ลบ64ส่วน3อันนี้คู่นี้
9
9ออกมาเป็นลบ9บวกลบ9 18ลบ9เหลือ9 9ด้านหน้ามีลบเป็นลบ9แล้วก็ลบ9ส่วน2ช่วงนี้คุณลบได้เหลือเท่ากับ
20
23คู่นี้ลบกันไม่ได้เนอะ เอาไงดี อ่ะเป็นเศษค่าไปแล้วกัน3เป็น21เศษ1ส่วน3กับ4เศษ1ส่วน2เป็นลบ25เศษ5ส่วน6นะครับคิดว่าเศษส่วนเป็นลบ25เศษ5ส่วน6เพราะฉะนั้นมาเหลือเท่ากับลบ2เศษ5ส่วน6ถูกไหมนี่ไงเป็นลบจริงด้วย การที่เป็นลบแปลว่าเราเดาถูกแล้วว่าพื้นที่นี้อยู่ใต้แกน x ใช่ไหมครับ
อ้าวไม่ใช่-2เศษ1ส่วน6
เอามาบวกกัน อันนี้มากกว่า
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะถูกนะ อ่ะเนี่ยถ้าปอนคิดแบบซื่อๆเอามาบวกกันปุ๊บอะมันจะออกมาเหลือ15กว่าเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับแต่บอกแล้วว่าเวลาหาพื้นที่หนูต้องเปลี่ยนจากลบนี้เป็นบวกนะใหม่นะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น18เศษ2ส่วน3บวกด้วย absolute ของก้อนนี้นะครับหรือ2เศษ5ส่วน6รวมกันเป็น18 2 20และที่เหลือเศษส่วน2ส่วน3บวก5ส่วน6ทำส่วนเท่ากันคูณ2ส่วน2เข้าไปเป็น4เป็น9เป็น9ส่วน6หรือ1เศษ3ส่วน6 1เศษ3ส่วน6หรือ1เศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นรวมมาสุดท้ายคำตอบคือ21เศษ1ส่วน2นะครับตารางหน่วย นี่พื้นที่ แตกต่างการหา อินทิเกรตทั่วไปโอเคไหม ตึ๊ดปริพันธ์อย่างง่ายแล้วก็กราฟกับแกน x กราฟ2เส้น อันนี้คือลักษณะกราฟกับแกน x นะแล้วก็พื้นที่ปิดล้อมเส้นโค้งกับแกน x โอเคไหมใหม่ ยังมีกราฟ2เส้นที่ยังไม่สอน โอเคต่อนะครับสุดท้ายลักษณะที่เรายังไม่พูดถึงคือการหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างเส้นโค้ง2เส้น ซึ่งในนี้ตัวอย่างไม่มีแฮะ ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง2เส้น อ่ะ งั้น หัวข้อต่อมาเนี่ยเป็นการหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งที่มากกว่า1เส้น นะคือถ้าบางทีเราเจอกราฟ2อันตัดกันอย่างเงี้ย เราหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยกราฟ2เส้นเนี้ยกับแกน x อะ หรือไม่ก็เป็นกราฟ2เส้นเลยนะครับ ลักษณะนี้กราฟ2เส้นตัดกัน เราหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟ2เส้นนี้เลย โอเคไหมลักษณะนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกคือถ้าสมมติว่าหนูทำเทียบกับแกน x ไหนละอันนี้หน้าเปล่า
อันนี้ครูให้ชี้ผมยัง
ไม่มีครับอันนี้ไม่ได้ให้ชีทครับอันนี้เพิ่งเห็นเนื้อหาใหม่ว่ามีเรื่องนี้ด้วยก็เลยเพิ่งเปิดมา search เพิ่งเปิดชีทมาให้ดู เดี๋ยวนะอยู่ไหนล่ะเมื่อกี้ อันนี้พวกนี้ทำเป็นหมดแล้วสอนหมดแล้ว โอเค ทักษะพวกนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นกราฟ2เส้นแล้วเอาแกน x นะกับแกน x มากกว่า1เส้นกับแกน x หนูต้องวาดรูปให้เป็นพอวาดรูปเสร็จแล้วปุ๊บอะเราต้องมาดูเลยว่าอย่างเช่นในข้อนี้มีรูปให้แล้วครูบอกว่ามีกราฟ2เส้นเส้นนี้กราฟเส้น1เส้นโค้งเส้น2เส้นตรงนะครับ วาดรูปเสร็จปุ๊บหนูต้องหาจุดตัดกันให้เจอ จุดตัดของกราฟ2เนี้ยว่าตัดที่ไหนพอได้จุดตัดมาปุ๊บอ่ะ x เท่าไหร่ เช่น x เป็น1ใช่ไหมฉะนั้นถ้าหนูหาพื้นที่ปิดล้อมช่วงแรกตรงนี้นะครับเราจะต้องอินทิเกรตของกราฟ f1 ตรงนี้กราฟ f(x) แล้วกันนะอันนี้ gx ก็ได้ f กับ g อินทิเกรตของกราฟ f(x) เนี่ยกับแกน x ตั้งแต่ไหนตั้งแต่0ไปจนถึง1นะครับอันนี้ใช้ของ f(x) อย่างเดียว แล้วช่วงหลังเนี่ยตรงนี้หนูไม่ใช้ f(x) แล้วเพราะ f(x) มันโค้งไปเรื่อยจริงป่ะเราหาพื้นที่เส้นตรงนี้เราต้องอินทิเกรตของ อันนี้เรียก gx เนอะอินทิเกรตของกราฟ gx ตั้งแต่อะไรก็ตั้งแต่1ไปจนถึงจุดตัดกันตรงนี้เกิดขึ้น นะครับถ้ามีการส่งเส้นแกน x นะครับหนูต้องแยกไปทีละรูปเลยว่ารูปไหนทำกับแกน x ทันป่ะถ้าไม่ทันลองมาดูอันนี้เส้นตรงง่ายๆเส้นตรงนี้ง่ายเกินไป ปึ๊บอันนี้ก็เป็นเส้นตรงนี่นะไม่เห็นมีอะไรยากเลยตรงนี้ โอเคอันนี้ไม่มีตัวอย่างที่ยากๆให้ดูละ ใช่จบแค่เนื้อหาตรงนี้ไม่มีพูดถึงตัวอย่างเลย ต่อมา ถ้าเป็นเส้นตรงนะครับลักษณะนี้เขาอาจจะบอกเทคนิคที่4ว่าการหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยรูปเรขาคณิตก็ได้หนูไม่ต้องใช้อินทิเกรตเข้ามาช่วยหนูแค่วาดรูปให้ถูกเราใช้ความรู้เรื่องการหาพื้นที่เส้นได้เลยยกตัวอย่างนะข้อนี้เส้นตรงนี้กับแกน x ในช่วง-2ถึง1ใช่ไหมคะหนูวาดรูปประกอบไปครับเฮ้ยอันนี้กราฟอะไรกราฟเส้นตรงมีจุดตัดอยู่ที่ y เท่า mx บวก c จุดตัดอยู่ที่1หน่วยความชันเป็น-1ใช่ไหมครับก็หน้าตากราฟอย่างนี้ ปึ๊บลงมาอย่างนี้เลยหาพื้นที่ปิดล้อมอะไร-2 -2 ตรงนี้นะจนถึง1ใช่ไหมคะเนี่ยหนูสร้างสามเหลี่ยมได้รูปนี้ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไร1 2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับหนูก็หาจากนี้เลยก็ได้ฐานกี่หน่วยทั้งหมด0 -1 -2 ถึง1ใช่ไหมครับ3หน่วยสูงกี่หน่วยล่ะก็ความชันเป็น-1ก็แปลว่าสูงก็ละ3หน่วยเหมือนกันจริงไหมคะฉะนั้นก็สูง3หน่วยเหมือนกัน จบแล้วเนี่ยได้มาคือ 4.5 ตารางหน่วยอันนี้คือการอินทิเกรตแบบไม่ต้องใช้สูตรเลยสิ้นนะใช้พื้นไม่ต้องใช้การอินทิเกรตนะครับการทำที่ล้อมโดยใช้รูปเรขาคณิต มาดูแบบเส้นโค้งกับเส้นโค้ง เส้นโค้งเส้นโค้ง2เส้นอย่างเงี้ย อินทิเกรตหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างเส้นโค้งสองเส้น ต้องวาดรูปอีกยังไงการหาพื้นที่ปิดล้อมต้องวาดรูปให้เป็นพอวาดรูปเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องดูได้ว่าใครอยู่สูงกว่าใคร นะคะคือหนูต้องการแค่ดูรูปว่าเฮ้ยช่วงอินทิเกรตของฉันอะใครอยู่สูงกันวะ อย่างเช่นเนี่ยเราหาสี่รูปไปนะ f สูงกว่า g หมดเลยใช่ไหม f สูงกว่า g หมดเลยฉะนั้นหนูหาไปค่ะอินทิเกรตระหว่าง fx ลบ gx dx เพราะอะไรสมมุตินะครับอันแรกคุณจะแยกให้ดูว่าถ้าคุณหาอินทิเกรต fx อย่างเดียวมันคือเส้นสีน้ำเงินทั้งหมดได้พื้นที่ตรงนี้มาตั้งแต่ a ถึง b เนอะ โอเคป่ะงั้นถ้าหนูหาอินทิเกรตต่อระหว่าง gx อะลบตรง gx ตัวนี้มันจะได้พื้นที่ล้อมมาระหว่างกราฟ gx กับแกน x ใช่ไหมครับได้พื้นที่ด้านล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเอามาลบกันอะหนูก็จะเหลือพื้นที่ส่วนที่ข้างบนแหละที่ต้องการจริงไหม ฉะนั้นสำคัญคือดูให้ได้ว่าใครอยู่เหนือใครอยู่ใต้นะคะยกเว้นกรณีที่แบบ มันมีบ้างสูงบ้างต่ำบ้างเนี่ยอันนี้กราฟ fx ของหนูอันนี้ gx ของหนู แล้วโจทย์ทำไมที่เกต a ถึง b อ่ะ a อยู่นี่ b อยู่นี่ กลายเป็นว่าเราต้องคิด2ช่วงนะ ช่วงแรกสุดตรงนี้คือ a ถึง c ก่อนก็ได้ช่วงนี้เราใช้เป็นอินทิเกรตของ f ลบ g โอเคป่ะครับเพราะ f อยู่สูงกว่า g ใช่ไหมครับแต่ช่วงหลังไปตั้งแต่ c ถึง b เนี่ยหนูก็ต้องตั้งใหม่เป็น g ลบ f นะครับฉะนั้นสำคัญอยู่ที่วาดรูปให้ได้ก่อนการหาพื้นที่ปิดล้อมยังไงก็ต้องวาดรูปให้เป็น ต่อมาถ้าเส้นโค้งเส้นตรงหาพื้นที่ปิดล้อมหลอดเส้นโค้งเส้นโค้งตรงนี้ อันแรกสุดรูปพาราโบลาง่ายๆใช่ไหมครับพาราโบลาหงายที่มีจุดยอดที่0 0หน้าตาประมาณนี้เนาะปึ๊บ อันที่2เป็นเส้นตรงก็ง่ายๆเหมือนกันจริงไหมคือความจุดตัดอยู่ที่2หน่วยความชันเป็นบวก1กราฟประมาณนี้ แต่พวกนี้เขาจะไม่ค่อยบอกมานะตั้งแต่ไหนถึงไหน เขาจะไม่ค่อยบอกหนูมาว่าเฮ้ยฉันต้องหาพื้นที่ปิดล้อมตั้งแต่ไหนถึงไหนอ่ะเขาจะเอาที่แบบมันปิดจากเส้นที่มันตัดกันเนี่ยกราฟมันตัดกันตรงเนี้ยฉันหาพื้นที่ปิดล้อมตรงเนี้ย โอเคป่ะ อ่ะก่อนอื่นเลยถ้าครูว่าเส้นพาราโบลาครูเป็น fx เอ้ยเขาให้มา gx เนี่ย gx อันนี้ fx ใช่ไหมคะ b ไข่ลบไข่ เส้นโค้งคือ gx เส้นตรงคือ fx
เอฟเอ็กซ์ลบจีเอ็กซ์
อินทิเกรตของ fx ลบ gx ถูกต้องเพราะเราดูแล้วว่า g สูง f สูงกว่า g ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ได้มาสมการกลายเป็น x บวก2ลบด้วย x กำลัง2โอเคประมาณ กลายเป็นลบ x กำลัง2อินทิเกรตและเป็นกำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2ส่วน2บวก 2x บวก4อ่ะแต่ถ้าเราต้องการหาพื้นที่อ่ะจาก a ถึง b อ่ะหนูก็ต้องมี c แล้วใช่ไหมแล้ว a กับ b คืออะไรครู ถ้าเราหาพื้นที่ปิดล้อมนะเราหาระหว่างถึง a ถึง b ไม่ต้องมี c แล้วมี a กับ b แต่ a กับ b ผมคืออะไรดีอ่ะ หาไงดีจุดตัดทำไมตัดตรงไหน
อืม
การหาจุดตัดหาอย่างไร
จำไม่ได้
แก้สมการค่ะ การหาจุดตัดกันน่ะสองอันนี้มันตัดที่จุดเดียวกันคือแก้สมการ i g x กับ f x ต้องมีค่าเท่ากันจริงไหมครับ หรือ y เท่ากันถูกไหมคะ แก้สมการเลยก็คืออันนึง x กำลังสองอันนึง x บวก2อันนี้คือการหาจุดตัดนะครับโน้ตหาจุดตัด กราฟ 2 อัน แก้สมการเลย โอเค ย้ายข้างมาเป็น x กำลังสองลบ x ลบ2เท่ากับ0 x ลบ2คูณ x บวก1เท่ากับ0แปลว่า x เท่ากับ2กับลบ1แปลว่าตัดกันที่จุดนี้คือ x คือ2ค่ะ และด้านล่างนี้ x คือลบ1ครับ โอเคไหมครับ เอาแล้ว y อะครูก็แทน x สิเว้ย ก็ในเมื่อหนูรู้แล้ว x คือ2หาค่า y ได้ เอาไปแทนไหนก็ได้นะครับ ออกมาคือ y เป็น4แต่ถ้า x เป็นลบ1แทนเข้าไป y เป็น1โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นหนูรู้แล้ว integrate ตั้งแต่ลบ2ไปถึงลบ1ถึง2ถูกป่ะ จริงๆไม่ต้องหาทั้งสองอย่างนะ ไม่ต้องหา x y นะ หาแค่ x เดียวพอนะ เพราะเราต้องการหาแค่ว่าเนี่ยฉันต้อง integrate ตั้งแต่เริ่มต้น x เท่าไหร่ไปจนถึงสิ้นสุด x เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ที่คุณทำให้ดูเพื่อให้เราเห็นภาพว่าออกตัดกันอย่างนี้ รูปสวยพอดีเป๊ะเลย โอเคนะครับใหม่นั่นแปลว่าหนูจะรู้ว่าหนู integrate ทั้งหมด a คือลบ1และ b คือ2กลายเป็นลบ8ส่วน3บวก4ส่วน2หรือ2บวก2 2 4ลบด้วยลบ1กำลัง3เป็นลบลบส่วน3ด้านหน้ามีลบอีกอย่างนึงเป็นบวก1ส่วน3ลบ1กำลัง2เป็น1ส่วน2แล้วก็2คูณลบ1เป็นลบ2โอเคไหมครับ อ่ะตามด้วย คิดเลขออกมา6ลบ8ส่วน3ลบ1ส่วน3ลบ9ส่วน3ลบ9ส่วน3มาคือลบ3แล้วก็ลบลบเป็นบวก2ลบ1ส่วน2 6ลบ3เหลือ3 3บวก2เป็น5 5ลบ1 2เหลือ 4.5 หรือ4ครึ่งนั่นเอง ตารางหน่วยโอเคอันนี้ขั้นตอนการคิดเลขนะครูไม่ซีเรียสมากนะเราคิดเองได้ใช่ไหมครับค่อยถอดทีละอัน โอเคป่ะ แล้วมีผลไหมแฟงก็สอบเรื่อง integrate ด้วยถูกไหมครับแล้วเจอไหมลักษณะนี้
ไม่
อ้าว
ผมเจอแค่แบบแรกเลยแบบไม่ได้ต้องนั่งคิดทีละอัน
ครับผม ใหม่ของหนูไม่มีนะอ๋อแฟงอีก2 อาทิตย์นะแฟงอาจจะเจอก็ได้อีกอาทิตย์หนึ่งอาจจะสอนเพิ่ม
เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่มาอาทิตย์นี้ด้วย ครูที่สอนนะเขาแบบจะหยุดยาวแล้ว
โอ้โหหยุดก่อนต้องแค่นี้
เขาแบบเบื่อละขี้เกียจ
ใหม่แล้วถ้าสมมติว่าข้อนั้นอะ f กับ g ครูเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ f อันนี้ g จำเป็นไหมต้องคิดบนล่าง ถ้าโจทย์หาพื้นที่ปิดล้อมระหว่าง f กับ g ไม่จำเป็นนะมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าหนูหาระหว่าง f กับ g เนี่ยหนูไม่สนใจเลยอยู่เหนือแกนหรืออยู่ใต้แกนเพราะการลบกันของหนูอ่ะมันจะมาเป็นบวกดี ต่อให้เนี้ยเอามาตอนแรกเป็นลบจริงว่าอันนี้เป็นบวก พอไปลบกันปุ๊บอันนี้ก็กลายเป็นลบๆเป็นบวกอยู่ดีเห็นไหมครับมันก็ได้พื้นที่เพิ่มอยู่ดี งั้นขออีกข้อนึงเป็นเส้นโค้งเส้นโค้งแล้วกัน มีไหมวะ ไม่มีเส้นโค้งเส้นตรงหมดเลยจบแล้วใหม่แล้วหนูเจอมาประมาณนี้ใช่ไหมลูก สองกราฟหรือหนูไม่เจอหนูจำไม่ได้คะ จำได้ไหม ไม่ได้งั้นอีกข้อนึงกันนะตัวที่สองแล้วนะ ข้อนี้ให้ f มาให้ g มา เหมือนเดิมวาดรูปประกอบก่อน รูปส่วนมากให้มาง่ายๆแต่จริงๆแล้วถ้าวาดยากถ้ารูปยากเราจะเป็นต้องใช้4ขั้นตอนในการวาดรูปนะครับเพื่อวาดสวยๆออกมา โอเคป่ะแต่ถ้ามันง่ายๆอย่างเงี้ยเป็น x กำลังสองทุกเดียวหนูก็รู้แล้วนี่กราฟพาราโบลาใช่ป่ะ พาราโบลาหงายทั่วไปจริงไหมในช่วงอะไรอย่างหนึ่งเส้นโค้งคืออะไร เส้นตรงคือ x บวก2เอาเหมือนเดิมนี่หว่า2ความชันเป็น1อุ้ยงั้นหน้าตาเหมือนเดิมเลย
อ๋อเขาหาทุกช่วง
แต่นี้เขาระบุมาว่าตั้งแต่ลบ1ถึง1ใช่ไหมครับซึ่งจุดตัดเราหารู้แล้วลบ1นี่1อยู่นี่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างเดิมหรอกก็แค่กำหนดขอบเขตใหม่เป็นลบ1ถึง1เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องทำก็ได้ผ่านไปง่ายไป มีข้อที่แตกต่าง ข้อที่แตกต่างข้อ3ค่ะ ข้อที่3แม้กราฟจะเหมือนเดิมนะแต่คุณให้ดูนะว่าเขาหาลบ2ถึง1ลบ1อุ้ยก็ไม่ต่างกันลบ2ลบ1เนี่ย ตรงนี้ถึงลบ1ใครสูงกว่ากัน g สูงกว่า x นะ เมื่อกี้ที่เราทำตั้งลบ1ไปถึง2จุดตัดที่หนูหาไว้นะครับมัน f สูงกว่า g ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราหาช่วงด้านหลังเนี่ยตรงนี้ลบ2ถึง1เราเห็นเลยว่ากราฟ g ของหนูสูงกว่ากราฟ fx ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหนูก็อินทิเกรตของ gx ลบ fx โอเคไหม dx แต่ถ้าข้อนั้นมีอีกไหม ไม่มีแล้วอันนี้ก็เป็นธรรมดาสมมตินะถ้าข้อนี้นะคุณเปลี่ยนใหม่นะลบ2ถึงบวก1หนูต้องทำ2ช่วงนะ หนูจะได้ว่าช่วงแรกของหนูไอ้ลบ2ถึงลบ1เนี่ยกราฟ g สูงกว่ากราฟ f แต่ช่วงระหว่างลบ1ไปถึง1เนี่ยกราฟ f สูงกว่ากราฟ g ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหนูต้องแยกเป็น2อันอ๋อช่วงแรกอินทิเกรตระหว่างลบ2ถึงลบ1คือของ gx ลบ fx dx อันหนึ่งกลายเป็นตั้งแต่ลบ1ไปจนถึง1ของ fx ลบ gx dx โอเคไหมครับ มีด้วยน้ำใหม่นะ เขาบอกกราฟ2เส้นมี1ข้อ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอจะมีสถิติ
อ้าวครูแล้วตรงช่วงอ๋อถูกแล้วไม่มีอะไร
โอเคนะคะ จบ